สวัสดีครับ เอฟ ซี ครับสวัสดีครับมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่งเดินทางมาติดตามตัวเลขกับแม่จันฝันแม่นครับ เอฟ ซี งวดที่ผ่านมาครับ หกสามหกสาม จังๆครับ เอฟ ซี ถูกทั้งบ้านว่าสันครับบ่ถูกแต่ลักหัวว่าสัน เอฟ ซี โอ้ยถูกจนซาลือครับรวยครับงวดนี้ครับ เอฟ ซี งวดนี้ครับ ตามด่วนครับประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ ฝันดีครับฝันเห็นผีหน้าครับพาไปหาปลาครับ เอฟ ซี เป็นผู้เฒ่าเลยครับ ผีหน้าผู้นี่เป็นผู้เฒ่าเป็นตาย่านครับ นานิย่นเบิดครับ เอฟ ซี นาย่นเบิดเลยครับหัวสั่นเลยว่าซั่นครับ ผีผู้เฒ่าผู้นี้ครับเพิ่นบอกเลขครับ ผีผู้เฒ่าผู้นี้เพิ่นบอกเลขสามตัวสิให้รวยอีกครับอยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลครับ เอฟ ซี ต้องไปถามแม่จันครับนั่งอยู่ในบ้านครับ เอฟ ซี ไปรับชมรับฟังกันครับ สวัสดีครับแม่จันครับสวัสดีคร
สวัสดีค่ะแม่จันสวัสดี
ั บแม่จัน
สวัสดีครับแม่จันสวัสดี
ค่ะ
อู้ฝันแม่นเนาะครับเขามาจากงวดแล้วครับต้องมีสามดาว
ครับ
สี่งวด ครับผม เอฟ ซี เขามาสี่งวดครับ
สี่งวด
งวดนี้งวดที่ห้าเนาะมาติดตามครับนี่เลขงวดที่ผ่านมาครับวันที่สิบหกสิงหาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดที่ผ่านมาครับ หนึ่งหกสามว่าซั่นอันนี้ฝันเห็นเด็กน้อยเนาะครับมาบอกเนาะ ก็ถูกจังๆคันถามมันตัดเลนหกสามสามหกก็บ่ต้องกลับยากเลย
อืม อืม
ครับ เอฟ ซี ถูกทั้งบ้านที่บ่ครับแม่จัน
ถูกเบิดบ้าน
โอ
เบิดหลังคาเลย
้ ถูกเบิดหลังคาเลย
ครับ
บ่ถูกแต่ลักหัว
<laughs> บ่ถูกแต่หลังหัว
โอ้
บ่ถึกตะ
<laughs>
ยคือแม่นแต่เอา
ลักหัว
เอฟ ซี งวดนี้งวดที่ห้าเด้อครับกับแม่จันของเฮาครับ งวดที่ห้าเนาะเขามาแล้วสี่งวดซ้อนครับ เอฟ ซี ติดตามไปฝาก เอฟ ซี ครับ ประจำงวดวันที่หนึ่ง กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับ เอฟ ซี ฝันด่วนฝันเมื่อคืนนี่ที่บอกครับแม่จัน
แม่น
เว้าสู่ เอฟ ซี ฟังหน่อยครับสิให้รวยแนวใดอีกครับ
ฝันว่าได้ไป อั่น นา นาก็มีสา มี มีสะพาน ทางใต้มันผัดมีสาน้ำ บัดปลาน่ะหลายหลาย
ครับ
มีแต่ปลาดุกสอนเอาเต็มกะตาเทิงสอง
อืม
บ้านนี้ก็มีผีตัวหนึ่งเพิ่นไปขอเล่นนำ เพิ่นก็กัดโตปลานั่น ใส่กะตานำแม่ใหญ่
อืม
แปดโต
ผีกัดปลา
กัดปลา
ใส่กระตา
ใส่กะตาเลือดเต็มปากเพิ่น
อุ้ยเลือดเต็มปากผีเลย
ผีเลย
อืม เป็นเป็นหยังจังกัดปลาครับ
เพิ่นว่าให้ใส่นำแหน่เด้อกะตาเพิ่นมันเต็ม เพิ่นเลยขอใส่นำแม่ใหญ่เพิ่นว่าให้ใส่นำแหน่เด้อเพิ่นว่า
อืม บ่สาเหตุเป็นหยังคือกัดปลาคือบ่ได้หักคอปลา
อั่น เพิ่นจั่งใดจั่งมาหากัน จั่งว่ากันแม่นเลขก็สิเลขใหญ่นั่นล่ะ <chuckles>
เพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาปากกัดไว้เลย
เออมันมันเออ เอาปากกัดแล้วก็ไปถิ้มใส่กะตา มีตั้งแต่เลือดนำกะตาแม่ใหญ่นั่น
กัดให้ กัดให้ปลาตาย
กัดให้ปลาตาย กัดแบบว่าบ่หลงนั่นนะ
อืม
บ่หลงปลา
อืม โอ้บ่หลงปลากัน
เออ บ่หลงปลากันกัดหางมัน
โอ้ โอ้โอ้เอากัดหางปลาเป็นสัญลักษณ์ไว้
เออ เออ
อืมเลือดเต็มปากผีเลย
เลือดเต็มปากผีเลย
อืมครับ คือคักแท้แม่จันฝันแนวนี้
แม่ใหญ่ก็ว่ากันแม่นเลขก็สิเลขใหญ่นั่นล่ะ
เลขอิหยังล่ะครับแม่แม่ใหญ่
แปดเก้า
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 อืมจั่งใดจั่งว่าแปดเก้าครับ
โย ปลามันก็แปดแหล้วเนาะ
อืม
บ้านกัดมันก็สิเก้า
อืม
อืม ครับ
กัดเก้า
กัดเก้า
ปลาแปดกัดเก้า
เออ ปลาแปดกัดเก้า
แปด อืมแปะปลาแปดกัดเก้าก็แปดเก้า
เออ แปดเก้า
อื มอุ้ยผีเพิ่นมาแต่จั่งใดล่ะรู้จักกันอยู่บ่กับเพิ่น
ผีมาแต่ไร่แต่นาแล้วอั่น แนวมันอยู่มีสะพานในเถียงเนาะ ก็
อืม
มันก็สิเป็นผีพ่อผีแม่ผีไร่ผีนานั่นล่ะ
อืมผี
บางทีเพิ่นก็สิมาให้โชคให้ลาภก็บ่จัก
เพิ่นก็มาให้โชคแหล้วครับเอาปลามาเต็มกะตาเนาะ
เออ เต็มกะตา
อืม
เพิ่นก็กัดหางใส่นำแม่ใหญ่เพิ่นว่าของเพิ่นเพิ่นเต็ม
อู้ได้หลายติซั้นครับปลานี่
ก็ได้หลายได้สองกะตาจั่งว่า
ครับสองกะตาเลย
อืม
โอ้ครับผมเฮ้อมันมีสองนำมา มานำอีกเดะครับ
อาจจะอยู่เด้อ
<chuckles> เอาสองใส่ไสล่ะแม่จัน
สอง <laughs> เอา
<chuckles>
<chuckles> สอง
สองใส่แปดติล่ะ
สองใส่แปดอืม
สองกะตา
เอาสองใส่แปด
อืมเป็นสองแปดแปดสองบ่หรือ
เออสองแปดแปดสอง
ซื้อสองแปดเก้าบ่
สอง แปดเก้าก็เอาเลยเด้ ก็ลบติล่ะ
เอาเอาเอาแปดสองสองแปดนำ
เออ แปดสองสองแปดนำ
โอ้ โอ้ครับๆๆเอาจั่งซั้นก็ได้ครับ
อืม
เพิ่นเพิ่นเพิ่นบ่ได้มาบอกเลขบอกหยังบ่ผีนาน่ะ
อั่นก็ว่าเพิ่น บอกอยู่นั่นแหล้ว
เพิ่นบอกอยู่
เออ บอกอยู่ เพิ่นก็บอกเก้าสี่เจ็ด
เก้าสี่เจ็ด
สามตัว
ผีนั่นบอก
ผีนั่นบอก
อืมครับ
บัดเพิ่นสิกลับบ้าน
ครับ
อืม ครับ
เมือก่อนเด้อแม่ใหญ่ เพิ่นก็หันหลังใส่แม่ใหญ่ เพิ่นก็บอกเลขเลย
บอกเลขทันทีเลย
เออ ทันทีเลยแม่ใหญ่ก็จำเอา
โอ้ ครับ
นอนลุกขึ้นสั่นก็ปานนี้
สั่นเลยโอ้จนสั่น
<laughs> สั่นเลย
<chuckles> อ้าวครับก็ขอแสดงความดีใจกับ เอฟ ซี หรือว่ากับครอบครัวแม่จันเนาะที่มีโชค
แม่ใหญ่ก็สิซื้ออีกคือกันล่ะ
ที่ซื้ออีกเลย
ซื้ออีกเลย
เอาสองแปดเขียนให้นำแหน่สองแปดหรือแปดสองนะครับแม่จัน
สองแปด
สองแปดต่อลงมานะครับเพราะนั้นมันสองตะกร้า
กันอยากกลับก็กลับติ สองแปดแปดสอง
ครับครับเอานำเป็นเลขสามหางเนาะ
อืม
อืมครับมื้อนี้มาตามด่วนให้ เอฟ ซี มีจั่งใดอีกบาดนี้ครับ
ก็สิเท่านี้แหล้วแนวผู้เฒ่านอนเนาะ
มันก็สะเดิดตื่นเลย
เออ สะดือตื่นเลย สั่นก็บ่หนี
สั่นเลย
อืมมัน
ใครใครอยู่ยังจำเลข
เออ
ย้านเนาะ
ได้อยู่
ย้าน
แม่ใหญ่
อืมครับ
ได้โชคดีก็ปานนี้แหล้วล่ะ ทั้งสั่นทั้งอันนี้
กัด
ครับ
เออ ครับ
ลุกเขียนไว้เลย
ว่าโชคมันเข้าแล้วก็สั่นติ
ครับ
ลุกขึ้นมาก็เขียนไว้เดะบัดนี้
ครับอืม
ฝันจังๆจะ
ปากกาเขียนไว้ย้าน
ๆ
เออ
ลืมเนาะ
อืม ย้านลืม
แต่บ่าวแอมเลาะทุ่งฝันนี่ก็ตั้งแต่ฝันเลขนี่ก็เอา ปากกามาจดไว้เทิงหัวมันนอนคือกันนะ เอฟ ซีเนาะครับย้านลืม
อื้อ ย้านลืม แนวเฒ่าแล้วก็ย้านลืม
ครับแต่งวดที่ผ่านมานี่ก็โอ้ถือว่าจังๆล่ะครับ เอฟ ซี หกสาม กับแม่จันฝันแม่น งวดนี้งวดที่ห้าเนาะครับแม่จันขอให้มีโชคใหญ่แม่นบ่แม่นครับผม เอฟ ซี
ค่ะ
อืม
อืม
ขอให้มีโชคใหญ่เนาะมาตามให้แล้วเด้อครับคันถ้ามีความเคลื่อนไหวเอาฝันจั่งใดอีกครับ หลังจากเลขออกนี่แล้วฝันจั่งใดอีกบาดนี้
บ่ได้ฝัน
โอ้
รู้เมื่อก็แม่นมันแจ้งเลยแหล้วความฝันนั่น
ผีผู้เฒ่านี่ผู้หญิงหรือผู้ชายครับ
อั่น ผู้ชาย
เป็นตาย้านบ่
โอ๊ย ก็เป็นตาย้านล่ะเฒ่าสั่นงก ๆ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  แหล้วเนาะ เพิ่น
อุ
อืม
ก็เอาปลานำกัน
้ย เฒ่าสั่นหัวจนย่น
ครับ
เออ
เบิดเลย
เออ
โอ้ครับ
เพิ่นก็กัดหางปลาใส่นำแหน่ก็ว่า
กัดหางปลา
คันเลือดน่ะมันก็สิโซกอะเนาะ
เลือด เต็มปาก
อืม
ค่ะ
เลยแดงจึ่งครึ่ง
อืมเต็มปากเลย
สิ
โอ้
สิกินเลือดสิกินปลาว่าจักคือจั่งกัดนั่นนะ
อือ เลากัดย้านหลง
ย้านหลง
อืมย้านหลง
เออ ย้านหลงปลา
โอ
กัด้ใส่นี่นำแหน่เด้อเพิ่นว่า
หมายไว้
เพิ่นเอาใส่แปดตัวหมายไว้
อืม
อืม
แม่ใหญ่ก็หิ้วมาแหล้วเนาะ
แต่ปลาแปดตัวนี่แหล้วมันคือสิเต็มตะกร้าเนาะ
อั่น ของเพิ่นนั่นเต็มกะตา บัดนี้เพิ่นจับได้อีกแปดตัว
โอ้
เพิ่นก็เอามาเพิ่มให้แม่ใหญ่ ให้ฝากแหน่เด้อเพิ่นว่า
โอ้เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วครับ
อืม
เออ
คือของอันผีผู้เฒ่านี่เต็มกระตาแล้วมันเหลือแล้ว
เออเต็มกะตาแล้ว
มาฝากไว้อีกแปดตัว
เออ มาฝากนำแม่ใหญ่แปดตัว
อ้าว สองแปดแปดสองหรือว่าอ่ะถือไว้ก่อนครับแม่จันให้ เอฟ ซี เพิ่นพิจารณานำเนาะครับเนาะนี่อันที่ผีหน้ามันเพิ่นมาบอกนี่ครับเก้าสี่เจ็ด เก้าสี่เจ็ดแม่จันแปลนี่ก็คือแปดเก้าครับให้กลับกันนำเก้าแปดก็ได้ครับหรือว่าแล้วก็สองแปดครับ เอฟ ซี แต่ผีเนี่ยเพิ่นบอกนี่ก็คือเก้าสี่เจ็ดเนาะแม่จัน
แม่น
เอาบ่าวแต้มผ้ารวยต้องมีสามดาวถามหยังแน่
บ่มีหยังแล้วค่ะ
นี่ล่ะครับตัวเลขของแม่จัน
บ่มีหยังสิถามแล้ว
สามหางนี่เนาะครับแม่จันเนาะ
เพราะว่าแม่ใหญ่เลาฝันส่ำนี้เนาะครับ ก็รู้เมื่อเลยแจ้งพอดี
เออ ก็รู้เมื่อเลย เออ แจ้งพอดี
โอ้ ครับ
อันงวดก่อนนี่ผีเด็กน้อยมาเขียนให้แล้วก็ฝัน
ผีเด็กน้อยมาเขียนให้งวดก่อน
แล้วก็ฝันเห็นช้าง
เออ ฝันเห็นช้าง
จุดบั้งไฟ
เออ
เออแล้วก็เขียนเลขให้หนึ่งหกสามเนาะ
เออหนึ่งหกสาม
อู้ดีใจดีใจครับ เอฟ ซี
หนึ่งหกสาม
เป็นคนที่มีเส้นหาสมุดปากกามาจดไว้
เข้าเต็มเต็มจังจัง
ครับ
อืม
อ้าวบ่มีหยังถามก็ให้แม่จันไปพักผ่อนเนาะครับเนาะอันนี้เพื่อเป็นแนวทางครับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดกับแม่จันของเฮาครับกดไลค์กดแชร์ครับกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ แม่จันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับแม่จัน
ครับ
ขอบคุณครับ
เอฟ ซี เดี๋ยวจะให้เบิ่งใกล้ๆก่อนให้ชัดๆเพราะว่าคนมีเส้นของเฮานะครับอันนี้แคปหน้าจอไว้ครับอย่าลืมเลขเก้านี่หมุนขึ้นเป็นเลขหกนำครับ เอฟ ซี เลขเก้าหมุนขึ้นเป็นเลขหกด้วยนะครับ เอฟ ซี เก้าสี่เจ็ด เก้าสี่เจ็ดครับหรือว่าแปดเก้าเก้าแปดกะกลับก็นำจักหน่อยครับแล้วก็สองแปดแปดสองเนาะครับผมแม่จันครับเมื่อนี้ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝาก เอฟ ซี ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับ
เห็นแบบนี้
บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเลาะทุ่งนี่เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเลาะทุ่งเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเลาะทุ่งก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ